สวัสดีครับก็วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องน่ารู้แล้วกันนะครับที่มันเกี่ยวกับตัวของทองรูปพรรณนะครับว่าโอเคถ้าเราจะซื้อทองรูปพรรณสักเส้นหนึ่งนะครับไว้ติด บ้านหรือว่าเอาไว้ออกงานอะไรเงี้ยหรือจะซื้อเป็นสินสอดหรืออะไรก็ตามเนี่ยเราจะมีวิธีการเลือกยังไงให้มันคุ้มค่าที่สุดนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันที่ข้อแรกนะครับผมก็คืออ่าเรื่องของราคาซื้อคืนนะครับคือหลายคนเนี่ยก็อาจจะ คิดว่าการเลือกทองเนี่ยเราควรจะเลือกที่ ลายตันหรือว่าลายที่มันแข็งแรงแล้วก็ขายคืนเนี่ย ก็จะได้ราคาที่ดีที่สุด ซึ่งจริงๆเนี่ย การซื้อทองรูปพรรณนะครับจุดประสงค์น่ะ มันเพื่อที่จะใส่นะครับเป็นเครื่องประดับ เพราะฉะนั้นลายที่เราควรเลือกนะครับมันต้องเป็นลายที่เราน่ะชอบนะครับผมเป็นลายที่เราชอบนะครับไม่ใช่ลายที่ขายคืนแล้วได้ราคาดีที่สุดนะครับเพราะว่าเราลองนึกอย่างนี้ครับว่าถ้าเราไปซื้อทองที่ สมมติว่าไปซื้อลายตันมาแล้วเราไม่ได้ชอบลายนั้นจริงๆสุดท้ายเราไม่ได้ใส่เนี่ยแล้วเราก็วางมันไว้เฉยๆเนี่ย ถ้าแบบนั้นนะครับเราไปซื้อทองแท่งดีกว่านะครับ เพราะว่าตัวของทองแท่งเนี่ยเวลาที่เราขายคืนมันไม่โดนหักใช่ไหมครับแต่ว่าทองรูปพรรณเนี่ยเราโดนหักประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ถึง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ และยิ่งทองที่มันแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้ทองบาทละ สี่หมื่น กว่าๆเนี่ยเราก็โดนหักไปพันกว่าบาทแล้วใช่ไหมครับยิ่งถ้าทองมันเป็น ห้าหมื่น เนี่ยเรายิ่งจะโดนหักมากขึ้นนะครับเพราะว่ามันคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นั่นเอง สามเปอร์เซ็นต์ ของ สี่หมื่น กับ สามเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าหมื่น เนี่ย มันก็จะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผม อ่าทีนี้ เวลาที่เราเลือกทองรูปพรรณเนี่ยเราเลยควรเราเลยควรเลือกทองที่ อ่าลายที่เราชอบนะครับไม่ใช่เลือกจากการที่เออมันขายคืนแล้วได้ราคาดีที่สุด เพราะว่าจุดประสงค์ทองรูปพรรณเนี่ยคือการใส่เป็นเครื่องประดับนะครับ เราควรจะใส่ให้มันนานๆนะครับใส่ให้แบบ ให้มัน คุ้มที่สุดนะนะครับคือผมเนี่ยเคยมีลูกค้าคนหนึ่งนะครับผมเป็นคุณยายคนหนึ่งนะครับเขามาขายสร้อยคอกับผมครับ เขาบอกว่าเขาเนี่ยใส่มา ยี่สิบ ปีแล้วนะครับใส่ตลอดเวลาด้วยทั้งใส่นอนอาบน้ำก็ยังใส่นะครับใส่ตลอดเลยเนี่ยแล้วเขาก็เอามาขายเนี่ยเขาก็ได้กำไรด้วยนะครับเพราะว่าโอ้โหยี่สิบ ปีที่แล้วทองบาทละ สี่พัน ห้าพัน บาทแค่นั้นเองนะครับต่อต่อบาททองคำนะครับ คืออันนี้ครับคือการซื้อทองรูปพรรณที่คุ้มที่สุดนะครับก็คือเราซื้อแล้วเราได้ใส่ครับใส่มันได้อย่างนานแล้วเราก็ชอบที่จะใส่มันนะครับผมเหตุผลของการใส่ทองรูปพรรณเนี่ยมันมีหลายเหตุผลนะครับไม่ว่าจะเป็นใส่เพื่อโชว์นะครับใส่ออกงานหรือว่าใส่เพื่อเพิ่มความมั่นใจเสริมบารมีอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้นะครับก็จะเป็น คำแนะนำแล้วกันนะครับในการซื้อทองรูปพรรณของผมนะครับก็คือซื้อตามที่ชอบนะครับคือเราไม่ต้องไปซีเรียสมากนะครับเรื่องของราคาซื้อคืนนะครับผมแล้วก็ลายโป่งลายตันเนี่ย อันนี้เนี่ยเราสามารถถามเจ้าของร้านทองได้อยู่แล้วนะครับว่าโอเค เรื่องของการใช้งานการดูแลรักษาเนี่ย มันเข้ากับเราหรือเปล่านะครับ เพราะว่าทองลายโป่งเนี่ยข้อเสียของมันก็คือบางทีเวลาใส่นอนเนี่ยมันอาจจะเกิดการบุบหรือว่าเกิดการชำรุดได้ง่ายนะครับ เช่นพวกลายเบนซ์ลายห่วงสามหรือว่าลายทาโร่อะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะเกิดการชำรุดได้ง่าย และถ้ามันชำรุดเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาตามมาในข้อต่อไปนะครับ ก็คือเราจะโดนค่าเปลี่ยนทองนั่นเองนะครับผม ซึ่งค่าเปลี่ยนทองเนี่ยผมบอกเลยว่ามันไม่คุ้มเลยนะครับ ถ้าเราต้องเสียค่าเปลี่ยนทอง เพราะว่าสมมติว่าเราเอาทองหนึ่งบาทเนี่ยมาเปลี่ยนเป็นทองหนึ่งบาท ก็คือเปลี่ยนเป็นน้ำหนักเท่าเดิม แต่เปลี่ยนเป็นเส้นใหม่ เราจะโดนสองอย่างนะครับ ก็คือหนึ่งโดนหัก สามเปอร์เซ็นต์ แบบที่บอกไปใช่ไหมครับ สองเลยคือโดนค่ากำเนิดของลายใหม่ครับ เพราะฉะนั้นนะครับยังไงก็ตามครับ เราก็จะต้องเสียเงินเพื่อเปลี่ยนลายใหม่ อย่างบาทนึงเนี่ย ทุกวันนี้นะครับ เปลี่ยนไม่ต่ำกว่า สองพัน บาทแน่นอนนะครับผม ไม่ว่าจะร้านไหนนะครับ ก็อยู่ พันเก้าร้อย สองพัน เนี่ยต้องมีแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกเนี่ยเราควรเลือกทองที่มันเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเรานะครับ เช่นถ้าเราชอบใส่นอนอย่างเงี้ย เราก็อาจจะเลือกลายที่มันไม่โปร่งมากนะครับ หรือว่าเลือกน้ำหนักที่มัน สูงขึ้นมาหน่อยนะครับ เป็นแบบสองบาทขึ้นไปอะไรเงี้ยนะครับ เวลาใส่นอนเพื่อให้มันใส่ได้คุ้มค่าที่สุดนั่นเองนะครับ เราจะได้ไม่ต้องเสียค่าเปลี่ยนบ่อยๆนะครับ เพราะว่า บางคนนะครับมาเปลี่ยนทองกับผมเนี่ยเปลี่ยนไป สามสี่ รอบแล้วนะครับ มันแบบว่าไม่ได้เปลี่ยนเพิ่มน้ำหนักด้วยนะ แบบเปลี่ยนเส้นใหม่ น้ำหนักเท่าเดิมอะไรเงี้ย มันก็แบบ เสียค่าเปลี่ยนไปแบบไม่คุ้มเฉยๆนะครับผม แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับผมทุกคนอาจจะมีคำถามว่าค่ากำเนิดเนี่ยที่ถูกที่สุดเนี่ย มันดีจริงหรือเปล่านะครับ ก็ต้องตอบเลยครับว่าถ้าคุณเจอร้านที่ให้ค่ากำเนิดที่มันถูกเนี่ย มันก็ดีจริงๆนั่นแหละครับผมก็ถือว่าเราได้ต้นทุนที่ดีนะครับ แต่ว่าเราต้องดูด้วยนะครับว่าร้านนั้นอ่ะเขามี ชื่ออยู่ในสมาคมค้าทองหรือเปล่านะครับ แล้วก็ ดูน้ำหนักนะครับ สิ่งที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของน้ำหนัก เราจะต้องดูน้ำหนักว่าน้ำหนักนั้นน่ะมันเต็มเวลาเราไปซื้อ และตอนที่เขาชั่งให้เราดูนะครับ มันจะต้องไม่มีป้ายด้วยนะครับ เวลาชั่งต้องเป็นทองเฉยๆไม่ต้องใส่ป้ายเข้าไปนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยน้ำหนักมันอาจจะเลยได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือเวลาชั่งเนี่ยมันควรจะเป็นทศนิยมสองตำแหน่งนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้น วิดีโอ footage ให้ดูนะครับว่า เวลาชั่งเนี่ยมันควรจะเป็นวิดีโอมันควรจะเป็น น้ำหนักที่มีทศนิยมสองตำแหน่งนะครับ แล้วก็น้ำหนักที่เต็มเนี่ยก่อนที่เราจะไปซื้อนะครับ เราควร search ก่อนนะครับ ว่าน้ำหนักที่เต็มของทอง ที่เราจะไปซื้อเนี่ยมันเป็นเท่าไหร่ เช่นสองสลึงเนี่ยน้ำหนักมันเป็นเท่าไหร่อะไรเงี้ยเราสามารถ search Google ได้เลยนะครับ มันขึ้นมาหมดทุกน้ำหนักเลยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะตอบคอมเมนต์ที่น่าสนใจของคลิปที่แล้วนะครับผม ก็จะมีคอมเมนต์ของอคุณมันนี่นะครับ บอกว่า คลิปหน้าขอประวัติฮั่วเซ่งเฮงหน่อยนะครับ แล้วก็อยากรู้ว่าเขาสร้างแบรนด์ยังไงให้น่าเชื่อถือ ทั้งที่ไม่ได้ส่งขายทั่วประเทศแต่กลับ รู้จักกันทั่วทุกจังหวัด คือทองฮั่วเซ่งทองฮั่วเซ่งเฮงเนี่ยเขาเขาขายมาประมาณ หลายสิบปีแล้วนะครับ ซึ่งตัวฮั่วเซ่งเฮงเนี่ยเขา ทำไมเขาถึงเป็นที่ยอมรับกันไปทั่วใช่ไหมครับ เพราะว่าเขาซื้อคืนราคาเต็มตลอด ไม่ว่าจะเป็นร้านทองหรือว่าจะเป็นลูกค้าทั่วไป เขาก็ซื้อราคาเต็มนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น ผมมีทองฮั่วเซ่งเฮงที่ลูกค้าเนี่ยมาขายให้ผมเนี่ย อ่าเป็นทองแท่งเนี่ยเขามาขายให้ผมใช่ไหมครับ ผมเอาทองแท่งเนี่ยนะครับ ไปขายให้กับอีกร้านหนึ่งที่ไม่ใช่ฮั่วเซ่งเฮงนะครับ เขาก็ซื้อผมราคาเต็มครับ โดยที่ผมไม่ต้องไปฮั่วเซ่งเฮงเลยอะไรเงี้ย มันก็ทำให้ผมประหยัดเวลานะครับ เพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยรักษามาตรฐานของ ทองคำเขาไว้ได้ ก็คือเอาง่ายๆคือถ้าเป็นทองแบรนด์เนี่ย เวลาเอาไปขายอ่ะคุณจะไม่โดนหักแน่นอนไม่ว่าเอาไปขายร้านไหนนะครับ ถ้าจะให้เห็นภาพชัดๆเนี่ย ผมสมมุติว่าผมไปซื้อทองแบบสมมติแบรนด์อะไรเดียแบรนด์แบบ ผมผมสมมติผมสมมุติขึ้นมานะครับ เช่นแบรนด์อาวเอียงฮงอย่างเงี้ยนะครับ แบรนด์อาวเอียงฮงมา ผมไปซื้อมาเงี้ย แล้วผมเอาไปขายให้ร้านอื่นๆ ที่โอเคเขาอาจจะไม่รู้จักแบรนด์นี้ มันอาจจะเป็นที่นิยมในจังหวัดนั้นหรืออะไรเงี้ย แต่พอเอาไปขายอ่ะ มันโดนหักนะครับ อาจจะโดนหักสองร้อย สามร้อยแล้วแต่ หรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเนี่ยจะต้องเอาไปขายให้กับร้านอาวเอียงฮงโดยเฉพาะนะครับ ผมถึงจะได้ราคาเต็ม ถ้าอย่างนี้เนี่ยผมสู้ผมไปซื้อแบบแบรนด์ที่แบบทุกร้านเขาซื้อราคาเต็มดีกว่านะครับ อืม นั่นก็เป็นเหตุผลที่ฮั่วเซ่งเฮงเขาได้ ความน่าเชื่อถือนะครับ แล้วก็อีก คำถามนะครับของคุณสุวิมลพนาวันสมบัตินะครับผม ถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ คือ ถามมาว่าเชียงใหม่เนี่ยซื้อได้ ไหมคะ เพราะซื้อขายระยะสั้นค่ะ คือผมคิดว่าถ้าอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยแล้วจะซื้อพวกไอ้ ทองแท่งนะครับ แต่ว่าเราซื้อขายระยะสั้นเนี่ย เราไป ไปซื้อขายผ่านตัวนี้ก็ได้ครับ พวกโบรกเกอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะครับ ก็คือ อ่า เอ็ม ที เอส นะครับ พวก Intergold หรือว่าพวกฮั่วเซ่งเฮงนี้ก็มีนะครับ คือเขาจะสามารถซื้อขายทองแท่งเป็นราคา real time ได้นะครับ ผมสมมุติอย่างเช่นตอนนี้ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย อย่างเงี้ย เราก็สามารถซื้อที่ราคา สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย แล้วพอตอนกลางคืน ราคาเขาจะแบบออนไลน์แบบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ สมมติว่าตอนตอนห้าทุ่มอย่างเงี้ย ราคามันขึ้นไปเป็น สี่หมื่นเจ็ดพัน เราก็สามารถขาย สี่หมื่นเจ็ดพัน ได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปหน้าร้าน อ่า ซึ่งมันจะทำให้เราประหยัดค่าน้ำมันด้วยนะครับ แล้วก็ ทำให้เราสามารถขายได้กำไรแบบชัวร์ๆด้วยนะครับ อย่างถ้าเราซื้อมาเป็นก้อนเป็นทองแท่งอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วเราจะเอาไปขายหน้าร้านอย่างเงี้ย เพื่อเก็งกำไรระยะสั้นนะบางทีเราขี่รถไปถึงหน้าร้านทองลงแล้วครับ โอ้โห นอกจากเสียค่าน้ำมันแล้วไปขายก็ ยังไม่ได้กำไรอีกนะครับ หรือไม่ก็ต้องเก็บไว้อย่างเงี้ย ก็ไปแบบเสียเที่ยวฟรี เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าถ้าอยาก <coughs> เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าถ้าอยากที่จะซื้อขายแบบระยะสั้นนะครับผมเล่นเป็นพวกสัญญาซื้อขายทองคำก็ได้ครับ ของโบรกเกอร์ในไทยเราเนี่ยครับ เป็นทองแท่งไทยนะครับ แต่ว่าถ้าดีที่สุดเลยนะครับผมเอ่อผมว่าไปเทรดทองคำโลกดีที่สุดครับ ก็คือเขาเรียกว่าเทรด spot นั่นเองนะครับ เทรด spot เนี่ยผมเองก็เทรดอยู่นะครับ คือมัน ได้ กำไรแบบ ชัวร์กว่า เพราะว่ามันไม่ต้องมาเสียเวลาแบบ เขาเรียกว่าไม่ต้องมาแบบกังวลพวกเรื่องค่าเงินบาท คือค่าเงินบาทเนี่ยเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้นะครับ บางทีทองโลกเนี่ยขึ้นไปเยอะมากๆแล้วนะครับ แต่ว่าทองไทยเนี่ยมันไม่ค่อยขึ้นเลย หรืออยู่ที่เดิม หรือบางทีลดลงด้วยซ้ำเพราะว่าค่าเงินบาทมันแข็งอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ผมแนะนำเนี่ย ผมแนะนำว่า ไปเทรดทองคำโลกเนี่ยดีที่สุดนะครับ แต่ว่าถ้าเทรดทองคำโลกไม่เป็นไม่เป็นไรนะครับ ก็เทรดทองไทยก็ได้นะครับ ผ่านโบรกเกอร์ที่ผมแนะนำมาแหละ นะครับ อ่า โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ถ้ามีคำถามอะไรก็สามารถทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบครับ